สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเพิ่มยอดไลค์นะครับของแพลตฟอร์ม Facebook นะครับ สำหรับผู้ชมท่านใดนะครับที่โพสต์ไปแล้วนะครับแล้วยังไม่มียอดไลค์นะครับหรือว่ามียอดไลค์น้อยนะครับ แล้วอยากจะเพิ่มยอดไลค์นะครับก็สามารถมาทำตามผมได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกผมก็จะเข้ามาที่หน้า Google แบบนี้นะครับแล้วก็พิมพ์ไปว่า KMM นะครับ KTH นะครับแล้วก็กดค้นหานะครับ เราจะเจอเว็บแรกนะครับ kmmkth.com นะครับก็คลิกเข้าไปนะครับ หรือจะคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับเพื่อเข้ามาที่เว็บไซต์กันก่อนก็ได้นะครับเราก็จะเข้ามาที่เว็บไซต์ kmmkth.com กันแล้วนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ยังไม่เคยสมัครสมาชิกนะครับก็คลิกมาที่สมัครสมาชิกตรงนี้ได้เลยนะครับ เขาจะมีให้เราใส่ชื่อผู้ใช้งานนะครับอีเมลแล้วก็ ชื่อจริงนะครับนามสกุลรหัสผ่านนะครับ ข้อมูลตรงนี้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะครับแล้วก็อย่าลืมติ๊กที่ด้านล่าง2ช่องนี้ด้วยนะครับ แล้วก็กดสมัครสมาชิกนะครับให้เรียบร้อยนะครับหรือใครที่ไม่อยากกรอกข้อมูลนะครับให้ยุ่งยากนะครับก็สามารถสมัครสมาชิกนะครับด้วย Google หรือว่า Gmail ด้านล่างตรงนี้ได้นะครับ พอสมัครกันเรียบร้อยแล้วนะครับก็กดย้อนกลับตรงนี้เลยนะครับ สำหรับคนที่สมัครใช้งานนะครับด้วย Google นะครับก็ลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างนะครับ สำหรับคนที่กรอกข้อมูลสมัครใช้นะครับก็ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ไปเลยนะครับ เราก็ได้เข้ามาที่เว็บไซต์ kmmkth.com กันแล้วนะครับ พอเข้ามาแล้วนะครับหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ยังไม่มียอดจำนวนเงินตรงนี้นะครับหรือว่ายังไม่เคยเติมเงินกันเลยนะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับมาที่เมนูเติมเงินตรงนี้เลยนะครับ ในเมนูเติมเงินนะครับก็จะมีอีกหลายช่องทางให้เลือกใช้งานนะครับช่องทางแรกนะครับก็จะเป็นการสแกน QR code นะครับ อันนี้ก็สามารถใช้ได้ทุกธนาคารนะครับ ต่อมาก็จะเป็นช่องทาง QPay นะครับในช่องทาง QPay นี้นะครับก็จะมีอีกหลายช่องทางให้เลือกใช้งานนะครับ ก็จะมีเป็นการสแกน QR code นะครับ True Money Wallet แล้วก็ธนาคารต่างๆนะครับรวมถึงตู้บุญเติมนะครับก็สามารถใช้กันได้นะครับ แล้วต่อมาก็จะเป็นการโอนเงินแนบสลิปนะครับก็ใช้ได้ทุกธนาคารนะครับ ต่อมาก็จะเป็นอังเปา Wallet นะครับแล้วก็คริปโตนะครับ และในทุกช่องทางก็จะมีคำแนะนำในการเติมเงินด้านล่างแบบนี้นะครับคุณผู้ชมเลือกเติมช่องทางไหนนะครับก็อ่านคำแนะนำของช่องทางนั้นแล้วก็เติมเงินกันให้เรียบร้อยนะครับ แล้วต่อมานะครับให้กดกลับมาที่คำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้เลยนะครับ ด้านบนตรงนี้นะครับก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้บริการนะครับ อาจจะมีตั้งแต่ Facebook นะครับ Instagram TikTok YouTube นะครับแล้วก็แพลตฟอร์มอื่นนะครับ ในส่วนวันนี้นะครับเราจะมาใช้ส่วนของแพลตฟอร์ม Facebook คุณผู้ชมก็คลิกเข้ามาที่ Facebook ตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วเราก็มาดูที่หมวดหมู่นะครับวันนี้เราจะเพิ่มยอดไลค์นั่นเองนะครับคุณผู้ชมก็เลือกเป็นบริการแนะนำรวดเร็วตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็มาดูที่บริการกันต่อนะครับในบริการนะครับถูกใจโพสก็จะมีอยู่หลายบริการเลยนะครับก็จะมี rate ราคานะครับที่แตกต่างกันไปนะครับแล้วก็จะมีความเร็วในการขึ้นนะครับที่แตกต่างกันนะครับตรงนี้คุณผู้ชมก็เลือกได้เลยเนี่ยว่าต้องการจะเลือกเป็นบริการตัวไหนนะครับ ผมก็จะเลือกเป็นบริการตัวแรกตรงนี้เลยนะครับ พอเราเลือกบริการมาเรียบร้อยนะครับด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะเป็นคำอธิบายนะครับของบริการนะครับที่เราเลือกมานะครับ ตรงนี้นะครับก็แนะนำนะครับให้คุณผู้ชมอ่านตรงด้านล่างตรงนี้ด้วยนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของลิงก์นะครับก็ให้คุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ Facebook นะครับแล้วก็มาที่โพสต์นะครับที่เราต้องการจะเพิ่มยอดไลค์นะครับแล้วก็คัดลอกลิงก์นะครับด้านบนตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็นำลิงก์มาวางนะครับ ในส่วนปริมาณเขาบอกขั้นต่ำมาที่ 30 นะครับถึง 20,000 นะครับคุณผู้ชมต้องการจะเพิ่มยอดไลค์ไปเท่าไหร่ก็ใส่เข้าไปนะครับ ผมก็จะใส่ไปที่ 100 นะครับ พอเราใส่ปริมาณเรียบร้อยแล้วนะครับก็กดสั่งซื้อกันเลยนะครับ กดสั่งซื้อแล้วก็จะขึ้นแบบนี้นะครับระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ และต่อมานะครับให้คุณผู้ชมนะครับมาดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อตรงนี้เลยนะครับ ในหน้านี้ก็จะมีเลขออเดอร์นะครับที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปนะครับตรงนี้ก็จะเป็น บริการนะครับที่เราเลือกมานะครับส่วนตรงนี้จะเป็นลิงก์นะครับของโพสที่เราใส่เข้ามาตรงนี้ก็แนะนำให้คุณผู้ชมคลิกเข้าไปเพื่อเช็คลิงก์ของตัวเองดูด้วยนะครับว่าลิงก์ถูกต้องหรือเปล่านะครับ เพราะว่าถ้าลิงก์ไม่ถูกต้องยอดไลค์ก็จะไม่เพิ่มขึ้นมานะครับขอลองเช็คกันดีๆนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นสถานะของเว็บไซต์นะครับตอนนี้ขึ้นว่ากำลังดำเนินการนะครับ ในระหว่างที่เรารอเว็บไซต์ดำเนินการนะครับก่อนที่จะกลับไปดูนะครับยอดไลค์ใน Facebook นะครับผมก็จะแนะนำเมนูในเว็บไซต์กันก่อนนะครับ สำหรับผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานกันแล้วนะครับเราเกิดมีปัญหาในการใช้งานเว็บไซต์นะครับหรือว่ามีปัญหาในการสั่งซื้อนะครับ ก็ให้ผู้ชมนะครับกดกลับมาที่คำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็มาที่เมนูติดต่อแอดมินนะครับเขาก็จะมีให้เลือกติดต่อแอดมิน2ช่องทางนะครับก็จะมีตัวช่วยเหลือแล้วก็ช่องทางไลน์นะครับ อันนี้ก็สามารถเลือกติดต่อแอดมินไปได้นะครับถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรนะครับ และสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานกันแล้วแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรในการใช้งานนะครับเราอยากจะแนะนำเพื่อนๆนะครับให้ได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์นะครับ ก็กดมาที่เมนูแนะนำเพื่อนตรงนี้เลยนะครับ เขาจะมีลิงก์ตรงนี้คุณผู้ชมก็สามารถคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะเพื่อแชร์กับเพื่อนๆนะครับหรือว่าคนรู้จักนะครับที่ต้องการจะใช้งานเว็บไซต์นะครับ ให้ได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์นะครับผ่านลิงก์ที่ผู้ชมแชร์ให้ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมก็จะได้อัตราค่าแนะนำนะครับถึง 5% กันด้วยนะครับ แล้วต่อมานะครับให้คุณผู้ชมนะครับมาที่เมนูการคืนเงินตรงนี้เลยนะครับ ในเมนูนี้ก็จะเป็นเมนูสำหรับการคืนเงินนะครับของออเดอร์นะครับที่เรายกเลิกมาเขาจะคืนเงินเข้าเครดิตให้เราตรงนี้เลยนะครับแล้วก็จะมีประวัตินะครับของออเดอร์ที่ยกเลิกบอกนะครับตรงนี้ก็สามารถเข้ามาดูกันได้นะครับ และต่อมานะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมก็จะพาคุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ Facebook กันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับยอดไลค์นะครับอยู่ที่9ไลค์นะครับผมจะลองกด refresh หน้าจอดูนะครับดูว่ายอดไลค์เพิ่มขึ้นมาแล้วหรือยังนะครับ ตอนนี้ยอดไลค์ของเราก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับก็ขึ้นมาถึง109ไลค์กันเลยนะครับ ก็ถือว่าขึ้นมาเร็วมากๆเลยนะครับ และสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับถ้าเกิดว่าผู้ชมท่านใดเนี่ยสนใจจะใช้งานเว็บไซต์นะครับผมก็ได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับ ก็สามารถเข้ามาใช้งานกันได้นะครับแล้วสำหรับคลิปนี้ถ้ามีการพูดผิดพลาดอะไรกันไปต้องขออภัยคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ และต้องขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมรับฟังกันด้วยนะครับสวัสดีครับ